วันที่ 11 ธันวาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปัน เกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 2 และคำอำนวยพร ในเดือนแห่งความสงบสุข หลังจากเข้าใจแล้วจึงให้อภัยได้ เมื่อให้อภัยแล้วจึงก้าวข้ามได้ เมื่อก้าวข้ามแล้วจึงอิสระ อันที่จริง เราดูความถูกผิดและดีชั่วของโลก เพื่ออาศัยลักษณะภายนอกมาสำรวจจิต ดูว่าตนอยู่ในความดีหรือไม่ เมื่อพบว่าตนนับวันยิ่งใจกว้าง เข้าใจและแน่วแน่ เราจึงจุดประกายพลังของความดีสูงสุดในดวงจิตให้เคลื่อนไหว ชีวิตจึงเริ่มต้นออกเดินทางนับจากนี้ การทำความเข้าใจแนวคิด ต่างรู้ว่ามีความดี เหตุเพราะมีความชั่ว ให้ชัดเจน มีความหมายสำคัญ3ประการ ได้แก่ ช่วยให้เราเข้าใจ แล้วจากนั้นจึงให้อภัยได้ เมื่อให้อภัยแล้วจึงก้าวข้ามได้ เมื่อก้าวข้ามแล้วจึงอิสระ 1. เข้าใจความดีความชั่ว จึงให้อภัยความดีความชั่วได้เอง อันที่จริง ในโลกนี้ไม่มีคนชั่วที่แท้จริง ในใจทุกคนล้วนมีเต้า เพียงแต่บางคนยังไม่แสดงออกมาเท่านั้น แม้อีกฝ่ายจะยังไม่สามารถทำได้อย่างดี และสวยงามที่สุดได้ ก็เป็นเพียงไม่สันทัด ในการสอดคล้องเต้าเท่านั้น แต่นั่นไม่ใช่ความชั่ว ตัวเราเองก็อยู่บนเส้นทางเข้าใกล้เต้า ในสายตาผู้อื่นก็อาจจะเป็นคนไม่ดีได้ ดังนั้นอย่าใช้ความดีความชั่วมาแบ่งแยกโลกใบเดียวนี้ออกเป็นสอง ใช้สายตาที่เปิดกว้าง ใช้มุมมองของเต้าที่ยิ่งใหญ่ จากนั้นเมื่อมองเรื่องราวในโลกอีกครั้ง จึงพบว่า แท้จริงแล้วโลกไม่มีความดีความชั่ว ทุกสิ่งล้วนอยู่ระหว่างทาง ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 27 กล่าวว่า คนดีจึงเป็นครูของคนไม่ดี คนไม่ดีจึงเป็นกระจกเงาของคนดี หากไม่เคารพครูบาอาจารย์ ไม่ดูเป็นแบบอย่าง ถึงแม้ดูเหมือนฉลาดหลักแหลม กลับเลอะเลือน กล่าวคือ คนดีคือครูของคนไม่ดี คนไม่ดีคือเสบียงทางธรรมของคนดี คนไม่ดีคือคนดีที่แฝงเร้นอยู่ เขาเพียงแต่หลงทางเท่านั้น อย่าผลักไสเขาเลย เมื่อเขาตามหาเต้าในดวงจิตกลับคืนมา พลังจึงตื่นขึ้นเอง ดังนั้นหากเราไม่เคารพครูบาอาจารย์ ไม่ทนุถนอมเสบียงทางธรรม แม้ดูคล้ายฉลาด แต่อันที่จริงกลับเลอะเลือน 2. ให้อภัยความดีความชั่ว จึงสามารถก้าวข้ามความดีความชั่วได้ เดิมทีเต้าประกอบด้วยหยินและหยาง ทั้งสองผสมผสานกลมกลืน ในเต้าแฝงไว้ด้วยการเกิดและตาย มีทั้งความดีและความชั่ว ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากเต้าและอยู่ในเต้า ดังนั้นเต้าจึงให้อภัยทุกสิ่งได้ หากเราไม่สามารถเข้าใจได้ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นอย่างไร ตัวเราเองจะขาดเต้าก่อนแล้ว ในบทที่ 49 กล่าวว่า คนดีข้าดีด้วย คนไม่ดีข้าก็ดีด้วยเช่นกัน จึงเรียกว่า คุณธรรมแห่งคุณงามความดี นี่คือท่าทีที่อริยบุคคลปฏิบัติต่อความดีและไม่ดี อริยบุคคลปฏิบัติต่อคนดีด้วยความดี สำหรับคนไม่ดีก็ยังคงปฏิบัติด้วยดี นี่คือความดีสูงสุดในการประพฤติคุณธรรม การที่อริยบุคคลเป็นเช่นนี้ เพราะความดีของเขาเป็นคุณสมบัติ ทั้งยิ่งเป็นสติปัญญา ดังนั้นเขาจึงสามารถให้อภัยทุกสิ่งได้ สร้างความอบอุ่นแก่โลกมนุษย์ด้วยคุณธรรมหนาแน่น ใช้สติปัญญาจุดแสงสว่างแก่จิตผู้คน เช่นนี้มีเพียงตัวเขาจะรักษาความสอดคล้องกับเต้าไว้ได้ นอกจากนี้ยังช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากขึ้นอย่างไร้รูป และสร้างการสื่อเชื่อมกับเต้าในดวงจิตได้อีกด้วย ดังนั้นจึงกล่าวว่า เมื่อให้อภัยความดีความชั่ว จึงก้าวข้ามความดีความชั่วได้ 3. ก้าวข้ามความดีความชั่ว จึงสันทัดการบำรุงเลี้ยงชีวิต ผู้สันทัดการบำรุงเลี้ยงชีวิต มาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 ความหมายคือ มีเพียงผู้ที่ไม่เคยทำร้ายผู้อื่น เพื่อผลประโยชน์ของตน ไม่เคยมีจิตคิดทำร้ายสรรพสิ่ง มักเป็นผู้ที่มีสิริมงคลอยู่กับตัว และเป็นผู้สันทัดการบำรุงเลี้ยงชีวิตอย่างแท้จริง คนเช่นนี้ เดินเข้าป่าเขาไม่พานพบเสือสิงห์ แม้อยู่ในสมรภูมิโดยไม่สวมชุดเกราะก็ไม่ถูกอาวุธทำร้าย เพราะในจิตและการกระทำของเขาไม่มีแดนมรณะ ปัจจุบันจึงไม่เข้าสู่แดนมรณะ แดนมรณะคืออะไร แดนมรณะคือที่ที่ขาดเต้า หากคนเรายอมรับแต่ด้านที่ตนชอบ ย่อมไม่อาจเข้าถึงเต้าได้ เพราะจิตมีความลำเอียง ดังนั้นจิตจึงไม่ปลอดโปร่ง ที่ที่ไม่ปลอดโปร่ง เช่นนี้คือแดนมรณะในจิตใจ เมื่อในจิตใจมีจุดอุดตัน คำพูดและการกระทำจึงเพาะปลูกมูลเหตุ และรับผลในชะตาชีวิต เรื่องของกฎแห่งกรรม เราปลูกเอง รับเอง ไม่มีใครแทนกันได้ เส้นทางชะตาชีวิตเราทำและรับด้วยตนเอง ไม่มีใครเป็นตัวแทนได้ เมื่อคนเราก้าวข้ามความดีความชั่วได้ จิตจึงปลอดโปร่งโดยสมบูรณ์ ไม่เข้าสู่แดนมรณะ และมีอันผิงไท่ได้ ดังนั้น ความหมายของการเข้าใจประโยคที่ว่า ต่างรู้ว่ามีความดี เหตุเพราะมีความชั่ว อย่างชัดเจน คือหลังจากเข้าใจแล้ว จึงให้อภัยได้ เมื่อให้อภัยแล้ว จึงก้าวข้ามได้ เมื่อก้าวข้ามแล้วจึงอิสระ เช่นนี้ เมื่อเรามีทิศทางที่ถูกต้องแล้ว แม้จะยังไปไม่ถึงอีกฝั่ง แต่ความพยายามต่อจากนี้จะล้วนมีความหมาย นี่คือข้อดีของการศึกษาเพื่อเข้าใจกฎ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ว วันที่ 11 ธันวาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2502